สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาพบกับสาวนวลกับหนุ่มฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ มาพบกับป่าธรรมชาติอีกแล้วจ้ะ ป่าฮอลแลนด์ร่มรื่นร่มรื่นสวยๆพี่น้องมาดูกันจ้ะ อยู่กับธรรมชาติเราก็มีความสุขนะจ๊ะเนาะ ลูกชายเล่นน้ำเลยจ้ะ น้องม่อนอย่าลงไปลึกเด้อเปียกเด้อม่อนเด้อ
ไม่
ใช่
ใช่
หนุ่มฮอลแลนด์อยู่มุมนี้จ้ะหนุ่มฮอลแลนด์สวัสดีค่ะสิครับมาเตล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มฮอลแลนด์สวัสดีอยู่ในน้ำแหละพี่น้อง น้องม่อนสวัสดีครับสิครับ
ฮะ
สวัสดีครับสิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน่ารัก เดี๋ยวสาวนวลจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูด้วยจ้ะ สวยสวยร่มรื่นพี่น้องเป็นธรรมชาติดีจ้ะ โชคดีที่ได้มาเห็นที่ได้มา อยู่ ในบรรยากาศสวยๆ สดชื่นอากาศบริสุทธิ์ อยากให้พี่น้องได้มาเห็นได้มาสัมผัส ด้วยเด้อจ้ะ นู่นมีผู้บ่าวเดินมาคนเดียวพี่น้อง ผู้บ่าวกันไหนน้อทำไมเดินคนเดียวน้อ ผู้บ่าวผู้สาวก็ไม่รู้หรอกจ้ะ อยู่ไกลสาวนวลซูมเอานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสาวนวลกับแฟนก็จะเดินไปเรื่อยๆข้างหน้าแหละพี่น้องตามมาดูกันเด้อจ้ะเด้อ
In de zomer toch nou niet meer?
โอ้
Kikker slaapt al of zo.
โอ้ยากิกเกอร์กบจำศีลแล้ว กบมันจำศีลแล้วจ้ะ
Of heb je die kikker gevonden?
โหข้างนี้ก็สวยต้องก็ปลาดีอกมวยเนาะ ฮะ ดีกัดอกมวยนะ ป่าข้างนี้ก็สวยพี่น้องทุ่งหญ้า มีน้ำ อยู่ในบึงนะพี่น้องมันเป็นบึง
Nee.
Waar?
Ja, varen, goed zo. Maar hij is wel een beetje bruin, hè? Maar dan was hij groen, toch?
Waar?
En met de herfst, toch? Dan wordt hij ook bruin. Die gaat dood of zo. Dan gaat hij, in de zomer gaat hij weer groeien.
Mama, ja, wacht weer even, ik wil weer in de water, alsjeblieft.
Alsjeblieft, mama. We komen straks weer terug, Simon.
We gaan terug. We gaan terugkomen toch? Pa, we gaan lopen toch verder. Want we gaan terugkomen dan. Jij mag wel in de water, ja goed? นี่ก็คือป่าอันเป็นธรรมชาติพี่น้องสาวนวลชอบชอบจ้ะนู่นลูกกับแฟน ขอเล่นน้ำอีกแล้วจ้ะขอเดินลุยน้ำเล่นสาวนวลก็เลยเดินมาถ่ายรูปให้พี่น้องดู ก็มีอะไรจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกแหละจ้ะ ฮอลแลนด์ก็ล็อกดาวน์แล้ววันนี้วันที่2แล้วเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยกับปิดเทอมเรียนออนไลน์จ้ะ5 อาทิตย์ ร้านเสริมสวยก็ปิด ร้านนวดก็ปิด ร้านอาหารก็สั่งมากินกับบ้านเอาจ้ะ คนทำงานก็ไปทำงานได้เหมือนเดิม เปิดแต่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้อง โรงเรียนก็ปิดจ้ะ โรงเรียนก็เรียนออนไลน์กันเอา ไอ้เด็กน้อย รับเลี้ยงเด็กก็ปิดจ้ะ นู่นแฟนกับลูกเห็นแต่ ถุงเหลืองๆนู่นจ้ะแฟน ยืนดูลูกชายเล่นน้ำอยู่เนาะจ้ะเนาะ นู่น วันนี้แฟนสาวนวลก็ ทำงานอยู่บ้านพี่น้อง แล้วก็ ทำงานอยู่บ้าน homework จ้ะแล้วก็เลย พากันมาเดินจักชั่วโมงหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะสาวนวลก็หยุดพี่น้อง สาวนวลก็หยุดนวดจ้ะ เราก็ประหยัดประหยัดเอาเลยพี่น้องเนาะ มีน้อยเราก็กินน้อย มีมากเราก็กินมากเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกตลอดทั้งอาทิตย์เลยพี่น้อง มีวันนี้แหละจ้ะแดดออก อันนี้ก็เริ่มมืดๆครึมๆอีกแล้วจ้ะ นู่นสองพ่อลูกเล่นน้ำ ลูกชายสงสัยจะเบื่อแล้วจะเดินออกมาแล้วจ้ะ
Papa, kijk.
ลูกชายก็พูดดังลั่นป่าเลยเนาะจ้ะเนาะ
Hij
Heeft hij heel sterk of zo?
Nee, Grit. Ja. Weet je niet wat Grit is?
Niet?
โอ้ เห็ดสวยมากเลยพี่น้อง โอ้โหนี่
Zo.
พี่น้องจ๋าสาวนวลมาเจอ
Op die groene knop drukken, ja?
เห็ดอะไรก็ไม่รู้จ้ะสีตุ่มๆเต็มต้นเลยจ้ะ
Weg. Ja, zo ja, en dan op de groene.
เห็ดสีตุ่ม
Ja, dan gaat hij nadenken. Die.
เต็มโคนต้นไม้เลยจ้ะ
Dat zijn schimmels. Korstmossen.
Mama, dat is schimmel!
โอ้ Schimmel.
Zwammen, paddenstoelen, schimmels, korstmossen.
อู้สวยจ้ะพี่น้อง จ๋า
Maak maar een foto van die, Jan.
ไหน อันแฟนดูในเว็บเขาว่าเป็น Korstmossen paddenstoel จ้ะ
Ik wil ook.
อันนี้ก็แม่นหมดแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่ามัน
Nee, hè, waar?
Klein.
Wacht even.
กำลังจะขึ้นก็มีจ้ะนี่น้อย
Boem, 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 boem. Hé, waar is dan dit ding? Moet ik die groene drukken denk ik eerst, toch? Zo ja. Nou, nou. Wat zegt hij dan? Kijk naar die.
Die groen, die zijn eigenlijk oranje.
Ook korstmossen, schimmels, hetzelfde. Kijk maar hier. Kom maar. Die heb ik gedaan. Nou heeft Simon gedaan, die. Ja, joh.
อันไอ้ลายๆน้อยๆนี่มันก็คือเป็นไอ้ Korstmossen สลัดตอกปะ เป็นพันธุ์เดียวกันละจ้ะในนี่เนาะโอเค
Oké. Waar ga je door, Jan?
โกสโมสตัน
Moskou, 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 kou, kou, kou.
มอสโกมอสโก
Doet hij het al? Wat is een video of zo?
เฮ้วิดีโอ อ๋อ
Jongen, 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 jongen.
กลับบ้านกันละพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ
Huh?
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
20.000 plus 20.000, hè?
40.000.